มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา หากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อืม ไปมื้อนี้ลุย หาสอน เด้อจ้าเด้อไปหมานบ่หมานก็ติดตามยายละเด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน โอ้ย ทา <laughs> หากินอีกคือเก่าเลยนะจ้าเนาะ ทำมาหากินไปเรื่อยๆเฮา มา ลุ้นมึงเนาะพี่น้องเนาะไป เออ แดดฮ้อนแห้งแห้งตอนกลางเว้นเด้อพี่น้องอุ้ย แห้งอีหลี จะได้กะให้รักษาสุขภาพสุผู้สุคนแดดฮ้อนแห้ง เขาว่าเป็นโรคอิหยังโรคสโตนหรือโรคใหญ่กับหมู <laughs> ไปตากแดดหลายมันก็นอกเขาว่า ยายก็สิ พามา หาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ หาแต่เช้า ไปกลางวันมันฮ้อนแห้ง แต่เว้นกำลังขึ้น เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อืม อืม เอา เฮ้อมันดูดจังบุด พูดมันดูดอยู่ ด่างสอนด้วยจ้าเด้อ หวานแหได้จ้าเด้อ หวานให้มัน หวานงูหมอป้าก่อนเนาะจ้าเนาะให้มันงอมจะสิได้สอน <laughs> เช้าเอ้ยจะหมานบ่
หมานอยู่
เรียกว่าหวานแห นี่หวานงุ่มเนาะจ้าเนาะ เสียงมันดี ปลาดูต้มนะเช้า เอาเอา เออนั่นพี่น้อง เอา เออ เปลี่ยนแล้วสุธาเนาะพี่น้องเนาะงมปลาแล้วก็จะจะได้ซ้อนจะจะได้อันนี้เนาะพี่น้องเอามาลุ้นเบิ่งตากับยายสิหมานบ่มื้อนี้ปลาหยังล่ะเฒ่านั่นตาท้องว่าหมานแล้วปลาดุกปลาดุกเออเอาเอาขึ้นมันเออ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 
นะ
นั่นเห็นบ่
กูว่า
ให้มันสิบ่แพ้ที่เท้า
มันดีมันก็เอาเลย
นั่นเอายาใส่เท้าเปิดวันนี้
เฮ็ดเลยกู
เออ
แบกเขาบ่ได้ได้บัด
นะ
เพราะกูสิบ่อยากเฮ็ด
เออเอาสู้สู้เท้าสู้น่ะป้าหลอดเออแก้ขึ้นมาบ่ได้นะ
อุ๊ยแกขึ้นไปได้อยู่สิบ่เอาป้าติ
<laughs>
อี
อืมกำลัง
นั่น ได้แผลเลย
เปิด ได้แพ้เลยอย่าให้แพ้เด้ออ๋อเจ็บบ่เท่าดูดอก
เดี่ยวนั่นบ่น่ะหาย
อืม
หายหาย
อืม เอาเอาป้าหยังล่ะเท่าตัวนี้เอาเอาคุ้มคุ้มหาข้อปุ๊บปลาคอน่ะเท่านี่หมาอีกแล้วจ้ามานมานมาเด้อมาเด้อมากับยายเด้อ
นี่พี่น้อง
ปาดเออนั่นเออพี่น้องสองตัวแล้วมานมานมานนี่มาเอากับยายเด้อ <laughs>
สีงมอู้ยออกไปหมดแล้วว่ามาสีงมเบิ่งนี่ออกไปหมดแล้วแหละคือ
น่ะ
มันเมียนตีนบ่ได้มันอยู่ในห้อยหลุม
ห้อยห้อยตีหลายตีห้อยตีเจ้ายางตีอ๋อลุ่นลุ่นพี่น้องได้สองตัวแล้วนั่นนั่นป้ายังล่ะออกไปจ่อยนั่นอ๋อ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 
โอ้ยเนาะ มาหารเฮ็ดแห้งเลยกูบัดนี้ อี
มันมีแต่ปลาดุกหน่อยที่เฒ่า
มันเข้าไปทางใน
พอบกแน่พอสิมาเอาปลาขอน <laughs>
อี เป็นหยังจะมันหนี แน่มันถอด
ปลาหยังตัวนั้น
นี่พี่น้อง
ปลาดุกอีกนะเฒ่า ปลาดปลาดุกนี่ตัวนี้งามดีพี่น้อง
เหยียกหยัก
เอ้ยเจ๋วจัง
ใหญ่ๆงามๆฮ้อนๆหนาวๆ
เอาคู่ เอาพี่น้อง เอาเจ้าคู่ฮึ เปิดปลาดุกตัวนี้พี่น้อง อือ มามา
อืม ทำนี่ก็พอกินพอยากกันแล้วพี่น้อง
เจ็บบ่ละเท่า
เจ็บแล้วเนาะบ่แม่นของบ่เจ็บ
อดอดเอาสู้สู้เท่าสู้
ของ มัน
พ่อให้พี่น้องเพิ่นได้ เห็นได้เห็น
จำ
<laughs> หาหยังขายมันได้มันมัน ว่าเราเป็นกำลังใจให้ยายเดี๋ยวต้นแหน่กระตา <laughs> แฟนคลับจุผู้จุคนเอ้ย
ไปจั่งใดน้อฟ้า
<laughs> เออ
บ่เห็นตีตึกๆเลย
เออ ก็มีตัวใดบ่ใดไปสั่นเลยเท้า อืม ถามแหน่
ถามจะค่อยถาม เนี่ยหาย
ป้าหยังเท้า
ว่าปลาดุกนี่แหละ
ตี ระวัง ฮึ เสียงมันดิ่นอึดอึดอึด
เกี่ยวแหไปจัง
เอาไปลาบเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวสามตัวแล้ว ลาบก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องปลาดุกบ้าน ตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง <laughs> ปลาดุกนาไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยง นั่นเออพี่น้อง เห็นบ่ เปิด <laughs> ตาเพิ่นใส่ใส่
ตัวใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้อง
ปลาหยังมันค่ะ
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาโล
ปลาขาวผมปลาขาว
ปลาโลปลาโล
ปลาดู ปึ๊บนี่พี่น้องโอ้ยบ่แตกซ้ำ เออ
วานแตกสมีเลยเนาะพี่น้อง
เอามาถึงด่างสอนเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าดูดคือบ่เห็นดูด ติดลงนี่ นี่บ่เห็นปลาดูดก็ตัว เห็นปลาตั้งสะตัวเลย ปกติมันติดมันตั้งอยู่เลย
นั่น
โอเค
เอาไว้แล้วก็อันนี้เลยเถอะ เออ
ยัง
ดักสอนเออนั่น
หายายจับเด้อ
มา มา อึ๊บปุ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 ๊บอุ้ยนั่น เออ ปลาเข็ง
วานบ่ถึงมอง
นะ
ถือห้อยตี ดุดเลยเนาะ
เออ
ดุดบ่
อ๋อแม่นบ่
ว่าไผ่ขึ้นมันแม่
แม่นบ่เฒ่าแม่นปลาดุกบ่
บ่เห็น
ติ ถือได้เฒ่า <laughs> นะ
มันเป็นหลุมมั้ง
หลุมมันออกติ นั่นนั่นนั่น นั่นเอาได้บ่เอา นั่น ป้าหยังล่ะเฒ่า เออโอ้ โอ้เน็กเขาเน็ก <laughs> เอื้อน นั่นโอ้ย นั่นโอ้ยมาตัวว่าออกจ่อยเพิ่นว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าก่อน
ได้อยู่นะพี่น้อง
นี่ มันมัน
ได้โลนึงก็เอาไป โลสองอยู่ไส
อ๋อ
ดูดูไส หัวป้าเป็นปลาดุกเข้ามาดู
อ๋อ
ดูนะ เป็นหูบ่
บึบ
โอ้ย
โอ้ยถึกถึกไม่จ้อย
มันขวมใหม่
เออ เห็นบ่ถึก พี่น้อง
ขันมัน มันมันเนาะหวานนี่เนาะพี่น้อง
มันบ่ดีดบ่ดองเด้เนาะเฒ่าเนาะ
มันต่ำอยู่
มันดูดต้มหมดแล้วเฒ่ากวนมัน
ลูกห้อยต้ม
เออ น้ำมันเหลือหลายเด้อจ้าเด้อ
มันอยู่ห้อย
มันอยู่ในห้อยมันตาทองว่ะ เอาเอาคุ้มเฒ่าออกบ่คุ้มนั่น ได้จ่อยพี่น้องปืดเน็กเฒ่าเน็ก <laughs> เอาปึ๊บปึ๊บเออ โอ้ยว่าจะออกแล้ว อุ้ยนั่นพี่น้องปอดตัวนี้ นั่นนั่นนั่นจับดีๆเด้อเฒ่าเด้อจับดีๆเอาเอา เอา นั่น นั่นนั่นโอ้ อืออือนี่ โอ้ยปานนั้นเพิ่นว่าออกแล้วเพิ่นว่าตัวดีดีดีได้นี่ตาทองนี่
บ่ได้ตัวพี่น้อง
นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เปิดปาดได้ตัวนี้พอใจแล้วดีดีดินดีดึบดึบดึบ อืม
เปิดให้ได้เจ้า
เปิดนะเอาเอาเอายัดยัด โอ้ยโอ้มัดไว้เท้าเออนั่นนี่
จั่ว
มันมันมัน พี่น้อง
คนได้จังหมาน่ะ
เนาะ มองนั่นเลยมันดูแตดแตดดู เออน่ะ เพราะว่ามองนั่นแหละ บ่ตัว บ่เห็นซ้ำที่เท่า มันดูดขี้ตุ่ม ไปทางหัวนอนดิเบิ้ง เออน่ะ ทางหัวนอนดิเบิ้ง แม่นบ่ เออเนาะหัวเนี่ยบ่สนัดดิ อ๋อ ฮะ
มาจะทางไหนสิ
เออ
ตั้มหัว
เออ เออเอาเอา เอาเอามันมาจะได้แหนตัวเอา คุ้มคุ้ม
ออกแท้ตุ่น
นั่นออกแท้อีกแล้วแต่พูนไพ่มัน
โอ้ย
เออ
ใหญ่คือกันอีก
นะคู่เดียวกันดิเนาะเฒ่า เออ
โอ้มันดูดลึกอีก
น่ะ โอ้ย
ออกจ่อย
ออกจ่อยตาทองมา
บ่อยู่
ยายตาทองก็สิพา
เท่านี้ ดอกแหคอยตอบมาหมดแล้วเนาะ
ไปซอยงานเพิ่นเนาะจ้าเนาะ
คอยตอบมาหมดแล้ว
ก็สิได้เท่าใดก็เอาเนาะจ้าเนาะ ไป ลุย ต่ออีก
ก็คอยตอบแหหมดแล้ว คอม
เฮ้ยออกจ่อยคู่เดียวกันอีก มันดุดอยู่นี่แหละจะคอยมา เอาตอนขอน สิทัดหมูเขาบ่
ท่าน
<laughs> มาหาเอาเถอะใหม่เนาะจ้าเนาะ มาแถว นี่แหละเอาหวานมาอีกละติ สู้เอาเอาคุ้มให้ได้เลย
ตัวนี้มันอีกเลย
เอ้ยเป็นแต่น่าเสียดาย
มันขวดออกมาเลย เอาเบิ่งย่ายลงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ตามมาโจมย่ายนำแน่ เราว่าเราอยากลงเบิ่งเราว่า
เออลูกสาวเขาไปทำธุระเขาเนาะพี่น้องเนาะ เออได้ก็สิสอน วานแล้ว
ตอนแล้วว่าป้าซิวมันง้อมก็เลยสิลงแน่อยู่พี่น้อง
ได้ยินบ่พี่น้อง
เว้าเสียงดังแน่อยู่หรอกเฮ้อ อ่ะ
ไปลงไปบ่ ไป เอ้ย มันได้จ่าเด้อมันงอมแล้วยายก็สิสอน
เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ยกขึ้นเฮ็ดหยังใหม่
บ่ได้โยกหวาน
เอา
อุ้ย เออ เออ พี่น้องมันงอมแล้วยายก็เลยสอนเนาะพี่น้องเนาะ อืม เออ
บ่ยกใหม่จะได้คนแนมเห็นหอดใหม่ขึ้นมา
เออ เออ เอามา
น้อพี่น้อง
มาพี่น้องมา อืออือ อือ ไห้
เดี๋ยวเด้อ
ดีอยู่เดียวเสาเดียว
เด้อพี่น้องเด้อซ่าๆ หันเบิ่งยายซ่าๆโอ้ย
เออ เอออุ้ย ออกมาพี่เดียวเสา เออ เออ เออพี่น้อง เออ
ตามันดู
เออป้าดูดเสาป้าดูด
เบิ่งทีละยกขึ้นมาได้มันสิหูได้
บ่ได้ยกเออ
โอ้ยบ่ยกเขาแน่เบิ่งเขาก็ฮู้ดอกว่าบ่ยกน้อพี่น้อง
เออเออ เออเอา
รอดจังได๋ว่าบ่ได้บ่ได้ยกบ่ได้ยกอยู่เบิ่งทีล่ะ
เอาพอ เอาพี่น้องรุ่นรุ่นเบิ้ง ถึงว่า มันดีดอกดิ ว่าบ่งอม เออ น่ะถืออยู่ พอหมกอยู่เนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆ
อย่าว่าตั้งสั่นมาชีเด้อ
นี่หมานอยู่จ้าหมานอยู่
มัน
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ลองกับมันแหละ
งามๆ อือ
มึงตีล่ะ
เออ ไอ้
ก็เท่านั้นแหละนะ
เออ ได้หลายอยู่ตัวใหญ่ๆงามๆ เอาเก็บเท่าเก็บ สวัสดีจ้ายายลูกสอนวังหนึ่งกับหมานคือเก่าเนาะจ้าเนาะอ้าววันนี้ยายจะยายจะให้เบิ่งเนาะวันนี้
เบิ่ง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 ยามตอนยายสอนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> จะได้หลายบ่ <laughs> สู้สู้สู้กับยายด้วยจ้า
ป้ากับสีเว้าๆดังๆให้ยายเนี่ย โยกอย่าโยก
<laughs>
<laughs> บ่แม่นให้ให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ
เอาป้าบังเถาเอาป้า เทปลาออกเลยพี่น้องเด้อ
เท่
นี่สอดมันมันมัน
เท่เบิ่งเบิ่งนักกระซังเลยสิล่ะพี่น้อง
สอดมันบ่ถึงเนาะเถาเนาะ
เบิ่งนักกระซังเลยพี่น้องเบิ่งนักกระซังเลย
คันเนี้ยป้าเออ นี่พี่น้องนี่ป้า
แนมเห็นอยู่มั้ง
เทเลยเทก่อนเทเพิ่นเบิ่งงามๆ
โอ้ยมันจับยากเนาะพี่น้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนั่นพี่น้องปืดปืดนั่น
นั่น
นี่เดี๋ยวหลายอยู่เด้อจ้าคอใหญ่ๆเอาเอาจับเสาจับใส่เออ หนึ่งโต ปืด สองเฮ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เอาสาม นี่บัดนี้ปลาดุกอุ้ยพ่อลาบพ่อก่อยอยู่เนาะจ้าเนาะอ่ะ บัดนี้ยายก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนี่ได้หลายอยู่ได้อจ้าเด้อนี่ ยายก็สิจบคลิป มาหา วาดป้า
ก็มาสอนไว้เพียงแค่นี้ละพี่น้อง
กับสอนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าขอให้พี่น้องแฟนคลับจุผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้รักพี่น้องเด้อกะจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อเด้อกะสู้
ไปแล้วพี่น้อง